ส่วนที่ลำปางเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงวันเนี่ยมีเหตุการณ์ระทึกใจเกิดขึ้นที่ที่ว่าการอำเภอแม่พริกผู้ชายคนหนึ่งเขาใช้ปืนปากกาค่ะข่มขู่เจ้าหน้าที่นะคะเอาปืนเนี่ยสายไปสายมาเพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะขอเข้าไป
ครับ
จับกุมนะคะแล้วก็ตรวจสอบปืนในกรณีที่เขาเนี่ยมีการโพสต์ Facebook โชว์ปืนปากกาของเขาค่ะ
คำเตือน ช่อง Mooh Story จัดทำขึ้นเพื่อหาข้อมูล และแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืน อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องไม่อนุญาตให้จำหน่ายสิ่งผิดกฎหมาย ผู้ที่คอมเมนต์กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกพ่อและแม่มาดูเป็นเพื่อน ไป
ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันกับช่อง Mooh Story นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่า มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใน Facebook และสุดท้ายมันก็จบด้วยการ ปิดชีวิตด้วยการยิงตัวตายนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกท่านหนึ่ง ในกลุ่ม ที่อยู่กลุ่ม Facebook เดียวกันนะครับ เขาเข้ามาโพสต์ข้อความต่างๆในกลุ่ม Facebook เนี่ย เกี่ยวกับอาวุธปืนที่เขาใช้นะครับแล้วก็มีการโพสต์แบบว่า โชว์อาวุธปืนต่างๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือ เขาอาจจะมีบางคำพูดบางอย่างการตอบโต้การพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกเนี่ยเป็นในทางที่ หลายๆท่านอาจจะมองว่าไม่ค่อยเป็นมิตร ก็เลยอาจจะมีหลายๆคนในกลุ่มที่ไม่ชอบนะครับก็มีคอมเมนต์ทะเลาะเบาะแว้งกันมั่งหลายๆโพสต์ทางแอดมินก็ต้องลบโพสต์ออกไปนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกันในกลุ่ม แต่ทีเนี้ย หลังจากที่มีการโพสต์บ่อยๆเข้าเนี่ยเมื่อมีคนไม่ชอบ มันก็มีคนชอบมีคนให้ท้ายด้วยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยทักไปคุยกับเขาบ้างครั้งหนึ่งเพื่อตักเตือนเขาแต่เขาก็ไม่ได้รับฟังอะไรนะครับ ผมก็กลัวว่ามันจะบานปลายไปกันแบบเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าคนในกลุ่ม ยิงปืนเนี่ย มีหลายรูปแบบนะครับมีทั้งเป็นคนธรรมดามีทั้งเป็นวัยรุ่นชายฉกรรจ์เคยต้องคดีมีทั้งเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจปกครองครูอาจารย์ หมอทุกสายอาชีพนะครับเรามาปะปนรวมกันหมดสำหรับคนที่รักในอาวุธปืนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อมีปัญหาอย่างเงี้ยการโพสต์มีปัญหาคอมเมนต์ด่ากันมีปัญหากัน สุดท้ายมันก็มีคนเนี่ย คอยตักเตือนแต่เขาก็ไม่ได้รับฟัง จนมันเกิดปัญหาขึ้นต่อเนื่อง นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนแคปข้อมูลแคปข่าว เวลาที่เขาไปยิงปืนแล้วเขานำมาลง การยิงปืนของเขาเนี่ยเป็นลักษณะการยิง ในเส้นทางสาธารณะนะครับเป็นสวนป่ายาง ลักษณะนี้นะครับมันก็เลยทำให้มีคนเนี่ยแคป แล้วก็เก็บข้อมูลเขานะครับ จริงๆแล้วการยิงปืนในที่ทางสาธารณะเนี่ยถือเป็นความผิดนะครับถึงแม้จะยิงในที่ทางที่เป็นที่ของท่านแต่มันไม่มีเหตุอันควรให้ใช้อาวุธปืนในการยิงเนี่ย มันก็ผิดกฎหมายนะครับ ผู้ใช้เนี่ยควรศึกษาข้อกฎหมายต่างๆให้ดีก่อนนะครับ มาต่อกันดีกว่านะครับ เพราะหลังจากที่มีคนเนี่ยเริ่มแคปข้อมูลของเขามาโพสต์ในกลุ่มนะครับแล้วก็มีการว่ากล่าวตักเตือนไปรอบแรกในการยิงปืนในที่สาธารณะ เขาก็ มีการโต้เถียงกันนะครับมีการโต้เถียงกันในคอมเมนต์ แล้วก็เงียบหายไป หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวเขาไปถ่ายรูปนะครับลงเฟซโพสต์ว่าเขาเนี่ยไปยิงปืนมา นำรูปภาพผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไปแปะไว้ที่ตัวหุ่นที่เป้ายิงปืนนะครับ ซึ่งมีคนเนี่ยไปตามแคปมา แคปรูปภาพนะครับเสร็จแล้วก็ทำการนำมาโพสต์ลงในเฟซ ว่าเนี่ยมันผิดไหม แล้ว มันสามารถสร้างความอันตรายทางจิตใจให้กับผู้หญิงคนที่เขา ถูกรูปในเฟซเนี่ย โพสต์เนี่ย แล้วก็ไปเป็นเป้าของกระสุนเขาได้ไหม นะครับ สืบสอบไปก็คือผู้หญิงคนในรูปเนี่ยเป็นแฟนเก่าของเขานะครับ ที่เลิกลากันไปแล้ว นะครับแล้วก็มีการเข้าแจ้งความ ไว้กับสถานีตำรวจ ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนทางผู้ชายเนี่ย ตัวผู้ต้องหาที่ก่อคดีเนี่ยเขาก็ มีการถูกทาง ฝ่ายปกครองนะครับทางนายอำเภอเนี่ยเรียกให้เข้าพบนะครับ เพื่อตรวจสอบใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนนะครับรวมถึงตรวจสอบอาวุธปืนด้วยนะครับ แล้ว ดันในวันที่เขาไปมอบตัวเนี่ย ขึ้นไปหาพบกับนายอำเภอเนี่ย มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ออกเป็นข่าวทางช่อง 3 และช่อง 7 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะหัวข่าวไว้ให้ท่านดูนะครับ
วันนี้ที่จังหวัดลำปางเกิดเรื่องระทึกขึ้นนะครับคุณผู้ชม คือสืบเนื่องจากว่ามีชาวบ้านเนี่ยเขาไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุ 29 ปีชอบโพสต์ภาพแบบนี้
ค่ะ
อาวุธเพียบเลย อาวุธปืนต่างๆ นานาหลากหลายชนิด เจ้าหน้าที่ก็เลยออกหมายเรียกให้ผู้ชายคนนี้มาพบกับเจ้าหน้าที่ครับที่ที่ประจำการอำเภอแม่พริก ปรากฏว่าพอผู้ชายคนนี้ไปที่อำเภอ เจ้าหน้าที่พยายามจะค้นตัวค้นมอเตอร์ไซค์แล้วมีลักษณะเจ้าตัว คลุ้มคลั่งขึ้นมาเอาปืนออกมากวัดแกว่งฮะ ตะโกนเอะอะโวยวายก็ไม่ได้ทำอะไรผิดก็มีอาวุธปืนก็ถูกต้องนู่นนี่นะฮะ แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยตกอกตกใจกันแล้วก็ถอยห่างกันออกมาแล้วเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็กระจายกำลังปิดล้อมในมือเนี่ยกวัดแกว่งไปมานั่นคือปืนปากกา สุดท้ายเจ้าตัวยอมมอบตัวครับเนี่ยเห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องระดมกำลังกันเข้ามาแล้วก็ปิดล้อมแบบนี้เลย2 ชั่วโมงครับที่เจ้าตัวอาละวาดคุมตัวไปที่โรงพักแม่พริกลำปางนะครับยังไม่มีใครติดต่อขอประกันครับ
หลังจากที่เป็นข่าวไปเสร็จปุ๊บเขาก็ให้การมอบตัวนะครับทิ้งอาวุธปืนแล้วก็มอบตัวเข้ากับทางเจ้าที่ตำรวจนะใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่พักหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นก็ประกันตัวออกมานะครับเพื่อทำการสู้คดี คดีอาวุธปืนเนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างหนักนะครับเนื่องจากอาวุธปืนที่เขาพกไปเนี่ยเป็นปืนปากกา เป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับขนาด.38มันเลยทำให้โทษเนี่ยมันไม่รอลงอาญาครับ ซึ่งตัวเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องติดแน่นอน อย่างต่ำก็ต้องมี9 เดือนนะครับถ้ารับสารภาพทั้งหมดยังไม่รวมข้อหาอื่นคดีอื่นๆอีกที่ต่างกรรมต่างวาระกันนะครับ แล้วข่าวหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เงียบหายไป จนไม่นานก็มีทางเพื่อนใน Facebook เนี่ย นำข่าวมาโพสต์กันในกลุ่มว่าเขาได้เสียชีวิตลงแล้ว เหตุเกิดจากเขาใช้อาวุธปืนยิงตัวเองนะครับ คือพอทุกคนรู้ข่าวเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับ เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย เราไม่คิดเลยว่าเรื่องมันจะบานปลายไปขนาดนี้ เรื่องมันจะเลยเถิดไปจนถึงขั้นต้องมีคนที่เสียชีวิต ต้องมี คือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการ เขาเรียกว่า เห็นใจทางครอบครัวของเขาด้วยนะครับ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมดูแล้วจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนในกลุ่ม Facebook นะครับ โดยการที่ส่งข้อมูลให้กับทางเจ้าที่นายอำเภอส่งข้อมูลให้กับทางเพจข่าว ส่งข้อมูลให้กับทางสน.นะครับเพื่อทำการเข้าตรวจสอบหรือเรียกเข้าพบต่างๆนะครับ เพื่อให้ปากคำนะครับ ผมว่าตัวเขาเองจริงๆแล้วก็อาจไม่ได้เลวร้ายอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่แบบว่ามันสุดทางแล้วมันจวนตัวแล้วนะครับ แล้วชีวิตเขาจริงๆมันก็ไม่ได้ ต้องเครียดอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับสำหรับเหตุการณ์แค่จริงๆแล้วการที่เหตุการณ์มันเริ่มต้นอย่างเงี้ยถ้าเขามีคนที่ให้คำปรึกษาเขาดีๆมีคนที่คอยให้กำลังใจเขาว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้นะในการเข้าสังคมในการพูดคุยในการพบปะผู้คนต่างๆนะครับ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเรื่องมันจะไม่เกิดมาถึงขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รุนแรงมากๆในกลุ่มปืน นอกจากไอ้พวก กาเลวกาลาดอย่างเช่นไอ้แพะหรือว่านายอำเภอจอมปลอมพวกนั้นนะครับ ก็คง เป็นเรื่องที่เฮฮากันมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ หลายๆคนเนี่ยคือเข้ากลุ่มปืนใหม่ๆเนี่ยเป็นปกติเลยที่จะต้องเจอกระแสดราม่าจากการโพสต์นะครับ ไม่ว่าจะโพสต์อะไรลงไปเนี่ยหลายๆอย่างก็บางทีก็จะมีพวก สมัยก่อนเลยนะต้องบอกจริงๆว่ามีจริงๆนะพวกกูรูพวกเทพต่างๆเทพข้อมูลเทพกูรู ก็คือเขาจะคอย มาถึงโผงผางมาเลยนะครับมาก็จะมาด่าเราว่าเราตำหนิเรานู่นนั่น เปลี่ยนจากคำตำหนิเนี่ยเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการสอนบอกพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ผมว่ามันน่าจะดีกว่า นะครับและอย่างมันจะไม่ทำให้ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ไม่ชอบพอหรือว่าเกลียดกันด้วยนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์เดียวที่เราเข้ามาในกลุ่มปืนเนี่ยเพราะเราชอบรักในการ ยิงปืนนะครับมันคือจุดประสงค์เดียวของเราเราอยากมาหาเพื่อนมากกว่ามาหาศัตรูนะครับ อุทาหรณ์เรื่องนี้มันสอนอะไรได้หลายอย่างนะครับ มันสอนให้เราได้คิดให้มากขึ้นนะครับ ในการที่จะคอมเมนต์ด่าเขาหรือว่าอะไรนะครับ มันสอนให้เราคิดมากขึ้นในการที่เราจะส่งข้อมูลต่างๆในการกระทำความผิดของคนคนหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สามารถทำให้เป็นเรื่องใหญ่แล้วสุดท้ายเขาจบชีวิตลงได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นอุทาหรณ์สอนความคิดสอนอะไรหลายๆอย่างให้กับผู้คนนะครับที่ใช้ Facebook ในการโพสต์เกี่ยวกับอาวุธในการพูดคุยในการให้ความรู้นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะเอามาหาข้อมูลมาพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับว่า โลกโซเชียลเนี่ยเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีดราม่าไหมวันนี้พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตมาเรื่อยๆกลุ่มปืนไม่ต้องสืบครับมีดราม่าหมดครับมีดราม่าทุกอย่างดราม่า โคตรดราม่าเลยก็ได้นะครับดราม่าตั้งแต่ ความรู้ทักษะเทคนิคการยิงครูฝึกสอน สารพัดเรื่องสารพัดราวนะครับ นั่นแหละครับโอเคก็จบกันไปเท่านี้นะครับพบกันใหม่ คลิปถัดไป EP ถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับ และเดี๋ยวเจอกันครับ Mooh Story